ครับผม สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มาครับสำหรับคนเลี้ยงหอยครับผม มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ผมก็ไปเอาผักตบมาเติมให้เพิ่นอีกครับซ้ำมันผมเพาะ จอบเพาะแหนครับให้มันใหญ่ครับ ผมว่าแต่ไหนมาน้อยๆครับ ผมก็เริ่มต้นจากศูนย์ครับผม ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาบ่กี่คู่ครับ แต่ว่าก็ เฮ็ดด้วยความตั้งใจครับ พี่น้องเห็นบ่ครับมันครับนั่นครับ เริ่มไข่แล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์เขาจะกินหลายแน่ครับ พี่น้องช่วงนี้ ตื่นเช้ามานี่ผักตบนี่แบบมุนเหรอครับ อ้าวแมงมาพี่น้องแมงมา เห็นครับพี่น้อง ผมก็เลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์นะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็เฮ็ด แช่น้ำไว้โดนเติบแล้วก็เอาอันกกกล้วยครับ มาอัน สับๆๆแล้วก็โยนลงให้มันคายความเค็มออกนะครับ ให้มันจืดนะครับ ให้ปูนมันจืดครับ นี่ครับ มื้ออื่นผมจึงสิเก็บครับ นี่ครับ เมล็ดพันธุ์ของผมครับ ผมสิขยายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง แล้วก็สิ ลงเป็นบ่ออันพลาสติกนำครับ เป็นบ่อผ้าใบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางครับ ครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ผมจะบ่จับบ่กวนเพิ่นนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ผม อันเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นแล้วก็ฉีดน้ำลงครับสิให้เพิ่นไข่นะพี่น้อง นี่ครับ เฮาเฮ็ดฝนเทียมเอาครับพี่น้อง เป็นแนวทางนะครับ แนวทางผมก็ค่อยๆศึกษามาคือกันครับ นี่ครับไข่หอยเชอรี่ครับ หอยเศรษฐกิจเฮาพี่น้อง ช่วงโควิดครับบ่มีแนวเฮ็ดผมก็ หา แนวเฮ็ดหาแนวเฮ็ดเสริมล่ะครับพี่น้อง นี่คือ อาชีพแรกครับ ที่ผมกำลังเริ่มศึกษาแล้วก็ ลงมือเฮ็ดนำนะครับพี่น้อง หลังจากที่ ศึกษา ความรู้จากกันพี่ๆที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วครับ เหลือแต่ว่าผมสิอันเฮ็ดบ่อน้ำวนครับ เดี๋ยวผมสิเจาะน้ำก่อนครับ เจาะน้ำก็สิลงเป็นอันปั๊มน้ำอัน โซลาร์เซลล์นะพี่น้อง ให้น้ำมันพอใช้ครับ แต่ว่าผมก็สิ เฮ็ดเป็นอัน ผ้าแพรครับผ้าแพรแยงครับผ้าแพรอันเขียวนะครับ จะเอาตีขอกเลี้ยงลงในน้ำในอันสระนำครับ ว่าเรามีพื้นที่ครับสำหรับคนบ่มีพื้นที่ก็เลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์แบบนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ถังแตกนี่คือเราเอาไว้เพิ่นหลบแดดครับ ยามกลางเว็นเนาะครับเนาะ หลบแดดพี่น้อง นี่ครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ผมสิขยายพันธุ์ต่อไปครับ ผมก็สิเก็บเข้าไปคุมอุณหภูมิครับ จักอาทิตย์หนึ่ง แล้วผมก็จั่งสิเอาออกมาใส่บ่อฟักนะครับ ผมเก็บไปแล้วครับไข่หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้บันทึกครับ แต่ว่านี่ก็เมื่อคืนนี้แหละครับ เพิ่นขึ้นมาไข่ครับ อีกไข่หนึ่งพี่น้อง หลายเติบเลยครับพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ครับ นำทุ่งนำนาเฮาคุมื้อนี้บ่ต้องไปคิดเก็บหาเลยครับพี่น้อง คันหม่องใดที่ยังมียังหลายอยู่ก็ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ แต่ว่าแถวบ้านผมนี่ <laughs> หาเบิ่งยากเลยพี่น้อง ต้องเอามาเลี้ยงขยายพันธุ์แบบนี้เอาครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังกินครับ ศึกษาหาแนวทางความรู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็พลิกแพลงเอาครับ อาชีพที่อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านหาแนวเฮ็ด หลายคู่อยู่เด้พี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผม แต่ว่าเพิ่นก็สิค่อยๆ ซุ่มกินครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำครับ นี่ครับ ครับผม เป็นความรู้และแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ทั้งไข่ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ครับ สำหรับเฮาศึกษาหาความรู้ในการเลี้ยงหอย เฮาก็ดีใจเนาะครับเนาะ เห็นหอยขึ้นมาวางไข่ครับ ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นครับ แต่คันหอยเพิ่นบ่ทันได้ไข่นี่ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ได้สมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ อาหารการอยู่การกินของเพิ่นนี่ก็สิบ่เพียงพอนะพี่น้อง ผักตบนี่ก็ใส่หลายก็บ่ดีครับ แต่ว่าเฮาก็เปลี่ยนน้ำบ่อยก็ดีครับ เฮาก็สังเกตเอา คันน้ำมันเริ่มมีกลิ่นนี่คือต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าผมสิมีจอบมีแหนแดงนะครับ จอบเพชร ผมสิเอามาใส่ครับ แต่ว่าผมกำลังขยายพันธุ์อยู่พี่น้อง ผักตบนี่ผมก็สิให้กินช่วงนี้ซื่อๆ ครับ มันเฮ็ดให้ ก็ถามว่ากินได้บ่ กินได้ครับ แต่ว่าผักตบนี่รากเพิ่นจะหลาย แล้วเพิ่นสิถิ่มรากลงเฮ็ดให้น้ำเสียนะพี่น้อง สังเกตง่ายๆ คือนำบ่อนำสาเฮานั่นครับ ยามเอาปลากินเอายากๆ นั่นนะครับ รากเพิ่นยาวนะพี่น้อง แล้วรากเพิ่นก็สิเฮ็ดให้น้ำเสียน้ำเน่าเร็ว แต่ว่าเฮาเอาใส่พอประมาณ พอให้หอยกินมื้อ มื้อต่อมื้อนี่แหละครับ มื้อสองมื้อก็เริ่มจะเบิดแล้วครับนี่ เบิ่งครับ ร่องรอยของการกินเพิ่นครับนะครับ ครับผม เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เพิ่นเริ่มขึ้นมากินแล้วเด้อพี่น้อง ครับผม มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยก็เม้นแนะนำผมไว้นำเลยเด้อครับเด้อ สำหรับผมก็ยอมรับว่ายังเป็นมือใหม่อยู่ครับ แต่ว่าก็ตั้งใจเฮ็ดเต็มที่ครับพี่น้อง เป็นแนวทางครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันนำนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็รุ่งอุบลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม